มาที่วันต่อไปทำนายผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ทำนายตั้งแต่วันที่5สิงหาคม จนถึงวันที่12สิงหาคม ปีพ.ศ. 2565ระยะการทำนาย7วัน มาดูที่ใบแรก ได้10ดาบ ได้ไพ่4ถ้วยได้ไพ่9ดาบ ได้ไพ่4ดาบได้ไพ่9ถ้วย การงานในช่วงนี้โอ้หนักช่วงนี้การงาน สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันการงานในช่วงนี้มีหนักมากๆเลย มีปัญหาก็เยอะช่วงนี้ปัญหาก็เยอะ ระวังสุขภาพระวังเรื่องความเครียด ระวังเคราะห์จากคนใกล้ชิด ระวังเคราะห์จากคนใกล้ตัวด้วยช่วงนี้สุขภาพอาหารการกินต้องระมัดระวังช่วงนี้ ความเครียดก็สูงช่วงนี้ การเงินช่วงนี้ยังขึ้นไม่ค่อยดีนักให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเอาไว้มากๆ ส่วนเรื่องความรักคนโสด ก็ช่างเลือกในช่วงนี้ แต่ไม่ค่อยจะสมหวังเท่าไหร่ เลือกมากบางครั้งจะไม่ค่อยได้สักคน ช่วงนี้ก็เลือกหลายไม่ค่อยได้ใคร ไม่ค่อยเป็นที่เป็นอันเท่าไหร่ คนที่รักเราก็ไม่ชอบส่วนคนที่เราชอบเราก็ไป ได้แค่มอง ยังไม่สามารถ คว้ามาเป็นของเราได้ มีให้เลือกเยอะสำหรับคนโสดแต่ก็ เป็นคนช่างเลือกในช่วงนี้ ให้ระวังเรื่องรักซ้อนด้วยอาจจะไปเจอคนมีเจ้าเข้าเจ้าของ ส่วน คนที่อยู่ด้านที่มีคู่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่คนที่อยู่ด้านที่มีคู่ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องให้เศร้าในช่วงนี้ มีเรื่องไม่สบายใจ ไม่ค่อยดีดวงในช่วงนี้สำหรับคนที่มีคู่แล้วก็คนโสดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก เพราะมีไพ่ดาบขึ้นมาเยอะ ทำให้อาทิตย์นี้ไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่ ส่วนเลข เด่น มีเลข1กับเลข0เลข4เลข9เลข4แล้วก็เลข9นี่คือเลขเด่นของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ส่วนเคราะห์มีเพียบเลย ระวังเรื่องเคราะห์นะครับระวังเรื่องมีเรื่องให้เครียดเยอะมีปัญหา ทั้งของเราแล้วก็ของคนอื่นเอามาให้เครียด โอเค ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากข้อความที่ไว้นะครับขอบคุณครับ